มาแล้วยายม่วน ถามกับป้าอ่ะ กับป้า
งุบงิบงุบงิบนะ ขอน้ำแน่
พี่บ้ามาให้แม่สิ
เนี่ยยูเวอร์ออกเป็นอุ๋งอิงอะเนาะแม่นบ่
ไปใส่นะพี่บาท
ขอน้ำแน่จ้า
ไม่รู้ยังไงอ่ะ พอซื้อมาใหม่ได้เสือกักตัวนี้
เนี่ย
ใส่มันห่อนแหม่ใส่สูทบ่แขนยาวบ่ไหวหรอก
งามสวยสวยสวย
200 200กว่าบาทเองซื้อลาซาด้า
ทั้งชุดมันบ่
เฉพาะเสื้อ
เหรอ
กางเกงพอกับไปได้อยู่เซ็นทรัลมานี่ 790กางเกง790
ยังว่าหลักร้อยทอง ใส่ผู้ดีแท้
รองเท้านี่เขาอันเก่าอยู่แล้ว
เขาเรียกว่ามันเป็นที่ไม้แขวนไม่ต้องมาทำแดง
พอดีแน่นอนพอดีเนาะ
ใส่เรา
ว่าไม่ได้เปรียบว่ามันสูงไงมันเลยแบบพอดีทรงกางเกงก็ไม่กองเลยไหม อยู่นี่ก็ได้ เออ ที่ได้กินทุเรียนเจ้าผู้เดียวมาให้
โอ้ซื้อมาเละ เละจนจับบ่อยู่120 บาทตามต่อตามมาเฮ็ดบุญ ดูตน
โลละ120ป่ะ
ผู้เฒ่าแล้วขาย
อ๋อ มื้อนี้ใส่สินมันบ่ ใส่สินมังงอบ่เนี่ย
บ่ใช่
ใส่โจกระเบน โจกระเบนนี่กำพาไหมที่พี่น้องว่าแม่น ขี้ริ้วขี้เลเด้
ไม่ใช่ไม่แท้เลยเนี่ย
ของแท้ของแท้
โอ้ยพ่อคิดฮอดผมบ่ครับ พ่อคิดฮอดผมบ่ บ่ พ่อคิดฮอด อันคิดฮอดผมบ่ครับ
โอ้ยคือฮอดหลาย
โอ้คิดฮอดอะไร
ไปบ้านนอนก็บ่หลับ
ผมเป็นหยังครับ
คือฮอดธนดลพะนะ
แต่ว่ากันเลี้ยวเห็นกระดาษก็ขึ้นฮอดอยู่
ครับ
อ๋อ คือพ่อก็เห็นได้เห็นกระดาษ แล้วเห็นกระดาษขึ้นฮอดอยู่
ว่ามันทนอีหลีเด้ผ้าไหมเนาะ
แล้ว อันนี้ของ
ว่าผ่าไหม
พ่อยุทธนะครับ พ่อยุทธกับพ่อ ครับ
โอ
หักเครื่องครับสี่ก็ได้ครับ
้ขอบคุณครับ
สี่เครื่องสี่เครื่อง
สี่เครื่องครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับสี่เครื่องเลยสิ
สี่เครื่องเอา
เครื่องครับ
เนี่ยเอา
อ๋อ
เอามีของข่อยเตะ
ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณครับ
ขอจากพี่นโมครับ
ก็
พี่นโม
โอ้พี่นโมขอบคุณครับพี่นโมครับได้รับแล้วนะพี่นะ
สี่เครื่องนะ
ฉีกไม่ได้เดี๋ยวต้อง
<laughs> สี่ว่าได้ถึกจับเลย
กายเก็บกันด้วยครับเด้อ ของพยุทธ
แน่นแล้วต้น
ค่า ของแม่เวอร์
มาไล่ผู้ใดได้ละ
ของ หมดแล้วจ่ายหมดแล้ว
ของย่างมาจากกระดาษ
ครับเหลือของลูกสาวคนเดียวจะโอนทีเดียว ของลูกสาวมาแล้ว เลือกไม่ไหวแล้วอยากจะโอนเลย 2,500 อันนี้มันคิดฮอดผมอันเห็นกระดาษยางมากก็ได้คิดฮอด นี่นะเวทีประหยัดผมแกล้ง นี่ผมให้แล้วนะครับให้กับมือ
นอนกับบ่หลับยามใดสิฮอดวันที่25เนาะวะเมียว่าถามว่าจะเป็นหยังเฒ่าก็เลยว่าโอ้ยคือฮอดธนาดลคือฮอดแห้งหลาย
เป็นยังไงครับ เฮ้ย ขอบคุณพี่นโมนะครับ
จะนอนว่าหลับ
ถึงมือทุกคนนะครับไล่รถจะเบิ้งได้ เดี๋ยวกับฝากไว้เลยฝากกับพี่ไว้แล้วล่ะ เดี๋ยวผมจะมาหาใหม่อยู่ไอ้ยอดหายไอ้นั่นน่ะไอ้ที่ว่าทำไอ้
เนี่ย
หมูย่างนั่นน่ะ
โอ้ครับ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 
ไอ้เดียวเลย
ฝากสุดเจ้าไหลแต่ว่ารักร้อยโอ้ยใส่งามเลย ซื้อแต่มัน กันนี่ก็หอดพันหอดพัน
มันฮอน มันจะมาใส่ยัง พี่มีทุกแบบนะชุดอ่ะหน้าหนาวก็จะมีแบบโอ้มันจะน่าจะมีแบบว่าสไตล์เกาหลีไหมพรมเกาหลีตัวละ2,000กว่าบาท มีทุกมีสามชุดพุ่นอ่ะ
ว้า
แมน แล้วก็กางเกงขาม้าก็สั่งในของเกาหลีอ่ะพอเป็น pre-order ตัวละ1,000กว่าบาท เออพวกนี้พี่ลงทุนนะไม่ใช่ไม่ลงทุนนะเนี่ยคือเพลงเดียวเนี่ยคือแบบเปลี่ยนทุกวัน ชุดอ่ะ อยู่ในเต็นท์มีบักหลายคอลเลกชันเลย ใส่บ่ได้ฮ้อน เสื้อหนังก็มีแบบนี้ ใส่ไม่ได้ร้อนร้อนมากเลยขอเป็นแคนกุดดีกว่าช่วงนี้
ราคาหลักร้อย
ฮ้อนหลายพี่น้องเอ้ยกินแต่น้ำอยู่เบิดมื้อ
บอกเขาว่าตัวละ3,000ก็เสือ
นี่หลีบอกว่าสามารถเสีย มันเอาอันนี้มันแบรนด์เด้
อันนี้ของอันนี้790ซื้อในห้าง
บอกว่าตัวละหมื่น
ซื้อมาหวาน
โอ้ยเฮ็ดจังได๋สิมีคนเฝ้ารถนี่หึ
ฮะ
บ่มีคนเฝ้ารถเด้นี่
อันนี้เดี๋ยวข่อยก็ได้เด้บาสเด้บาสเฝ้ารถให้พ่อมอด
อันโทรศัพท์ก็โทรศัพท์อันเพิ่นนั่นเด้นี่
พี่ บาสนั่งอยู่นี่
ครับ
ให้พ่อมอดลงตลกก่อน
เนี่ย
ให้บาสเฝ้าให้ก็ได้
อ้าว
พ่อข่อยก็สินั่งอยู่นี่ล่ะข่อยบ่ไปไสดอก
ว่ามันมีคนนอกอยู่นะ
แมนมันอันนั้น
มันไว้ใจไผบ่ได้เด้นี่
โชคจ้า
จ้า
เดินทางไป
มีใบละร้อย
บ่มีเงินให้แล้ว
บ่ทันได้มาอะไรอยู่จ้าแม่
ท่านได้อยู่
ยายของคน
บ่ทันได้เอาดอกครับ ยังบ่ทันได้อยู่เลขก็ได้
โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งไลฟ์สดไว้ในเต็นท์มันมีคนอยู่เต็นท์
แน่มันบ่ลดเป็นบ่มีคน
กินก็ได้เด้อนี่
โทรศัพท์ไลฟ์สดไว้ไง
เห็นบ่ กุ้งแช่น้ำปลากับอันนั้น
โอ้ยข่อยอยากกินหอยนางรมอ่ะ
เออกินน่ะ ครับผม ไปก่อน
ไป
ตาแล้วพายใส่เดียว
นั่งอยู่นี่เด้อล่ะเด้อ
ไอ้บาสอยู่นี่แล้วก็สินั่งอยู่นี่ล่ะ
ไกลโพด ไกลทางนำ เพราะมันมีโทรศัพท์ผู้จัดการอยู่นี่นำเนี่ย
เออเดี๋ยวให้บาสอยู่นี่แหละ
บ่กล้าอยู่ปานนี้บ่ย่านของหาย ตายไปเห็น
หอด ไปแล้วของเราหลายพี่น้อง
ว่าตายหลักฐานไว้ผู้ใดอยู่รถเราแน่
นี่แหละก็สิยังอยู่นี่ล่ะ
เอารถสถานีของ
พนักงานเฝ้ารถ
ทานแล้ว
บ่มีหยังเสียดอก
ยายน้ำคนเราไปเบิ่งตลกก่อน เพลงนี้มันเป็นเพลง
ข้างหน้าคนหลายเพ่นพ่าน คนหลายครับพี่น้อง อยากไปหาแนวกินกันนะมีหยังกินครับวะ โอเคครับพี่น้องเอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ